สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ท้องฟ้าโปร่งนะครับ มีเมฆหมอกเหมือนกันครับ แต่ก็มีแสงแดด นะครับ วันนี้มาให้ อาหารเม็ดกับวัวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ให้อาหารเม็ดเสร็จแล้วผมก็จะให้ฟางสับกับหญ้าสับนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ถอดเครื่องตัดหญ้า จากเครื่องสับหญ้าที่ทำขึ้นเองนะครับ จะได้ตัด หญ้าตามคันนาแล้วก็สวนข้างบ้านนะครับ ตอนนี้หญ้าเริ่มสูงแล้วนะครับ เกี่ยวให้วัวกิน ก็ไม่ทันแล้วนะครับ หญ้าสูงมากครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดประกอบเครื่องสับหญ้าจากเครื่อง ตัดหญ้ากันนะครับ ครับหลังจากสับหญ้าใส่ รางอาหาร เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะมาถอดประกอบ เครื่องสับหญ้านะ จะมาถอดประกอบเครื่องตัดหญ้าจากเครื่องสับหญ้านะครับ เดี๋ยวมา ต้องถอดตัวเปิดด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวใช้ สกรูขันน็อตออกนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับ ด้านนี้อีกสองตัวนะครับ จากนั้นก็เปิดฝา ออกมานะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นใบมีดตัดหญ้าครับอยู่ด้านในครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะถอดใบมีดออกนะครับ การถอดใบมีดก็ใช้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ผมจะใช้ประแจ หกเหลี่ยมเพื่อคลายน็อต ด้านตัวนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ เหล็กนะครับใส่สลัก ล็อกแกนแกนหมุนของเครื่องตัดหญ้านะครับ ไม่ให้มันหมุนนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะหารูนะครับ ผมจะหงายรู เครื่อง ตัวล็อกเครื่องตัดหญ้าขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้เหล็กสลักตัวนี้ครับ มันร่วงนะครับ ถ้าเราอยู่ด้านล่างมันก็จะร่วงนะครับ แล้วก็ผมก็จะ วางใบมีดในลักษณะนี้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า รูมันจะอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยครับเนี่ยเข้าเข้าล็อกแล้วนะครับ ถ้าเราหาด้านนี้ไม่เจอเราก็จะหมุน หมุนใบมีดให้มันเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ แต่ด้านนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกลับ นะครับ รูล็อก ใบมีดก็จะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ครับ จากนั้นก็ใช้หกเหลี่ยม เบอร์สิบเก้านะครับ นี่ครับเบอร์สิบเก้า คลายน็อต ตามเข็มนาฬิกานะครับเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ย มันจะเป็นน็อตเกลียวคนละอย่างกับเกลียวน็อตทั่วไปนะครับ จะเป็น ตัวนี้จะตามเข็มนาฬิกานะครับ เนี่ยครับคลายออกมาแล้วนะครับ หลุดออกมาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เอามือจับใบมีดนะครับ ถอดออกมาทั้งหมดเป็นชิ้นเลยครับ นี่ครับเราก็จะเห็น นะครับเหล็กสลักตัวนี้นะครับล็อกเข้ากับ เหล็กตัวนอก แล้วก็เหล็กสลักด้านในนะครับที่เขามีตัวล็อกเข้ากับแกนตัวนี้นะครับ นี่ครับแกนตัวนี้ กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับซูมไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับ นะ เนี่ยเขาจะมี มีร่องให้เป็นตัวล็อกอยู่ครับจากนั้นก็ถอดเหล็กสลักออก ดึงตัวนี้ออกก็จะมีเศษฟาง เศษหญ้าค้างอยู่ข้างในครับ หลังจากนั้น เราก็ใช้ไข หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยม มาคลายน็อตทั้งสามตัวนี้ออกนะครับ เพื่อจะให้หลุดจากแท่นของเครื่องสับหญ้านะครับ เดี๋ยวไปเอาน็อตหกเหลี่ยม มาคลายครับ ได้น็อตหกเหลี่ยมมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะคลายน็อตออกนะครับ ตัวที่สองครับ ท้ายตัวที่สามครับ นี่ครับ หลังจาก คลายน็อตทั้งสามตัวได้แล้ว เราก็จะเอาเหล็ก อีกชุดหนึ่งครับ ถอดออกนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็เดินมาด้านหลังนะครับมาจับ คานเครื่องตัดหญ้านะครับก็ นี่ครับดึงออก ได้เลยนะครับ ครับต่อไปมาดูการประกอบ ใบมีดเครื่องตัดหญ้า เข้ากับเครื่องตัดหญ้าเพื่อใช้ในการตัดหญ้านะครับ ก็ ประกอบส่วนที่เรานำออกมาชิ้นสุดท้าย นะครับ เข้าไปก่อนนะครับโดยดูจาก นี่ครับแผ่นสุดท้ายจะมีจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับรูตรงนี้จะต้องตรงกับ รอยบากตรงนี้นะครับรอยบากตรงนี้เพื่อจะไว้ใช้สำหรับใส่เหล็กล็อกนะครับนี่ครับใส่ด้านนี้ ใส่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ประมาณนี้ครับให้มันตรงกันอย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้ใส่เหล็กล็อก ล็อก แกนใบแกนในหมุนนะครับไม่ให้มันหมุนตอนเราที่เราขันน็อตนะครับ จากนั้นเราก็ จะใส่ น็อตเข้าไปนะครับ นะครับ ใส่น็อตตัวที่สองครับ เรายังขันไม่แน่นครับเพื่อใส่น็อตให้ครบสามตัวก่อนค่อยขันแน่นครับน็อตตัวที่สามครับ จากนั้นเราก็ ขันแค่ตึงๆนะครับ แค่ตึงๆพอนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกแกนนะครับตัวล็อกแกนก็จะมีรู เหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องเอารู ใส่ให้ตรงรอยบากนะครับ นี่ครับใส่ตรงลงไป เสร็จแล้วก็นำใบมีด นะครับ มาใส่ นี่ครับ นำใบมีดมาใส่เสร็จก็ ใส่แหวนลงไป ใส่ฝาครอบลงไป นะครับ จากนั้นก็เอาน็อตใส่เข้าไปนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ พอน็อตเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะใช้เหล็กสลักตัวนี้นะครับยึด ให้ค้างให้แกนมันค้างไว้นะครับ ให้แกนมันค้างไว้อย่างนี้นะครับ ครับจากนั้นก็ หมุนน็อตให้แน่นนะครับ ระหว่างที่ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า เกิดมือเราลื่นไหลไปถูกใบมีด ก็จะอันตรายนะถ้าจะให้ดีให้ใช้ผ้านะครับ ผ้ามาคลุมใบมีดไว้ก่อนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนเผื่อมีอุบัติเหตุนะครับหลังจากประกอบเสร็จเราก็จะนำไปตัดหญ้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดหญ้าตามบริเวณ รอบคอกวัวนะครับแล้วก็คันนา บริเวณนี้ครับ เพราะตอนนี้หญ้าเริ่มสูงแล้วนะครับ ตัดเพื่อให้ คอกวัวสะอาดนะแล้วก็โปร่งโปร่งนะครับลมผ่านได้สบาย อีกอย่างนึงก็เป็นการป้องกัน พวกงูตะขาบนะครับสัตว์เลื้อยคลาน ได้มาอาศัยอยู่ใกล้ๆกับคอกวัวนะครับ เนี่ยครับเป็น พื้นที่ บริเวณรอบวัวรอบคอกวัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะตัดคันนาเนี่ยครับหญ้าตามคันนาเนี่ยครับ เดี๋ยวไปประกอบเครื่องตัดหญ้า เพื่อจะมาตัด หญ้ากันนะครับ ตัวอย่างนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ มีผมเจอตัวอะไรครับ นี่ เดี๋ยว ฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นลูกเต่านะครับ อืมตัวขนาดสาม สามนิ้วมือผมเองนะครับ เป็นลูกเต่าครับมาอยู่ข้างๆคอกวัวเนี่ยครับ ไม่รู้เมื่อคืนมันไปอยู่ในคอกวัวหรือว่ามันมาหลบ แดดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะวันนี้อากาศค่อนข้างจะแรงนะครับมีแดดแรง เดี๋ยวผม จะ เอา เข้าไปไว้ที่อื่นดีกว่านะครับเพราะอยู่ใกล้ๆคอกวัวเดี๋ยวกลัวเข้าไปในคอกวัวแล้ววัวจะเหยียบเอานะครับอีกอย่างเดี๋ยวจะตัดหญ้าแถวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนใบมีด เครื่องตัดหญ้าเอานะครับ อืม เอ๊ะเปิดมาให้โจกให้ลาบก่อนนี่ มีเหล็กเด็ดก่อนนี่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวห่อเหล็กนะมีเหล็กพื้นต้องก็จ้าเหล็กเด็ดอย่างจะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลัวมันกัดมือ มีเหล็กเด็ดก่อน <laughs> ไม่เห็นมีเลขนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ <laughs> เลข เดี๋ยวผมเอาเขาไปปล่อย ไกลๆจาก คอกวัวดีกว่านะครับ เขาจะได้ไม่ ถูก วัวเหยียบนะครับ เอ๊ะแถวนี้มีลูกเต่าตัวฮะ มีลูกเต่ามันก็ต้องมีแม่เต่า มีแม่เต่ามันก็ต้องมีพ่อเต่า <laughs> โอเคครับน่าจะแถวนี้น่าจะปลอดภัยละห่างจาก คอกวัวประมาณ ห้าสิบเมตรแล้วเนาะ อ่ะ ก็ เต่านี่มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะถ้าเขาปล่อยลงน้ำเดี๋ยวมันก็จะตายก็ เอาไว้ปิ่มๆแถวนี้ เพื่อปิ่มๆน้ำ เดี๋ยว เอ๊ะมันจะห้อนก่อนนี่ หรือว่าเอาไปปล่อยแถว ที่มีหญ้า เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยแถวที่ หญ้าคะนาหนาๆดีกว่าครับ เจ้านู้นเขาก็ตัดเหมือนกันครับ เจ้าเจ้านู้นเขาตัด เดี๋ยวปล่อยกลางกลางนี่ดีกว่าครับ เอ๊ะตรงไหนปลอดภัย <laughs> ตรงไหนก็กลัวไม่ปลอดภัยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายที่ก่อน ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ เออ นี่ อ๋อ นี่ แถวนี้ แถวนี้พอจะมี หญ้าให้ อยู่ปื้นอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเอาไว้ ใต้กองหญ้านี่นะครับ นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ น้องเต่าเขามุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ มุด มุดไปแล้วนะครับ มุดอยู่ในกอหญ้าแล้ว โอเค ก็ ถือว่า นำมาปล่อยในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ คราวนี้ ไกลกว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับ นู่นคอกวัวอยู่นู่นครับ ก็ น่าจะร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เขาตัดหญ้า ไปแล้วนะครับ ก็คงจะอีกนานนะครับ กว่าจะมาตัดอีก น้องเขาคงปลอดภัยครับ ครับ เดี๋ยวไป ต่อภารกิจของผมดีกว่านะครับ วันนี้ตัดหญ้าบริเวณรอบคอกวัว แล้วก็ คันนาที่เหลือนะครับเดี๋ยว เสร็จจากภารกิจตัดหญ้าก็เอามาประกอบเข้ากับเครื่องสับหญ้าอีกรอบนะครับ เราก็จะ เอาใส่เข้าไปในรูนี้ครับ ในแผ่นนี้ก็จะมีรูสำหรับยึดน็อตหกเหลี่ยมไว้สามรูนะครับ ตัวนี้เราก็ขยับ เข้าไปเลยครับ นี่เรียบร้อยครับ หลังจากที่ยึดน็อต ทั้งสามตัวเสร็จเรียบร้อย ก็เอา เหล็ก ยึดแกนนะครับ อย่าลืมเอาตรงรูตรงนี้นะครับ ใส่ให้ตรงบากด้วยนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็เอาเหล็ก เสียบเข้าไปในรูบากนะครับ เพื่อไม่ให้แกนหมุนได้นะครับ ก็ ใส่ใบมีดเข้าไปครับ ใส่แหวนรองเข้าไปครับ ใส่ฝาครอบเข้าไปครับ หมุนน็อตนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนขันให้แน่นนะครับ ประกอบใบมีดเสร็จเรียบร้อยนะครับดึงเหล็กสลักออกนะครับ เดี๋ยวก็มาประกอบฝาด้านข้างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้ สับหญ้าต่อไปได้เลยครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ